สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเมย์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเมย์มีรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งสไตล์แบบหรูหรานะคะ วันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Alphard 2.5 SC Package นะคะ ปี 2022 ตรงค่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ3,100,000 บาทนะคะ สภาพตัวรถนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า สำหรับคันนี้นะคะ ตัวบอดี้รถจะเป็นสีขาวมุกค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สลับด้วยสีดำเงานะคะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ รอบคันนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลน LED นะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถอันนี้ออกศูนย์เลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นไฟแบบเลน LED เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ สภาพนะคะสวยๆกันเลยไม่เคยมีการทำสีนะคะ เป็นตัวรถบ้านแท้ 100% นะคะ ในส่วนของล้อค่ะ เป็นล้ออัลลอยเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกยางยังแน่นๆกันอยู่เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าเห็นในคลิปเลยนะคะ ตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตรงหูกระจกให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนมือจับเปิดนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ทั้ง4บานเลยนะคะ กุญแจเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถ ปลดล็อกเปิดล็อกตรงตัวรถได้เลยนะคะ เพียงเรายืนใกล้ๆตัวรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับภายในรถนะคะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำอันนี้เดิมจากโรงงานนะคะเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจนะคะมีครบเลยค่ะ2ดอกนะคะ ทั้งกุญแจสำรองนะคะ ระบบกระจกนะคะพับปรับเก็บอัตโนมัติเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มกระจกให้นะคะ ฝั่งประตูผู้ขับนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวเซตนะคะเซตเบาะให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าเป็นตัวปรับนั่นเองนะคะ ฝั่งประตูคนขับ ในส่วนของปุ่มค่ะมาในรูปแบบปุ่มพุชสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กบนพวงมาลัยให้ 1 จุดนะคะ รับสายวางสาย cruise control มีมาให้นะคะคำสั่งเสียงมีมาให้เรียบร้อยและเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 24,908 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถบ้านแท้ไมล์แท้ 100% สภาพป้ายแดงเลยค่ะ ในส่วนของจอค่ะ เขาจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ มาให้อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ เป็นดูโอแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ปุ่มเบรกเป็นออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ กันลื่นกันถลายกันสะบัดมีมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ คอนโซลนะคะ สีดำจะตัดด้วยลายไม้นะคะ สวยๆอย่างลงตัวอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เบาะหนังสีดำอย่างนี้ทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าคันนี้นะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เราซื้อรถบ้านมา 100% นะคะ ตัวเบาะนะคะ คู่หน้าก็จะเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ภายในสะอาดสะอาดอย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะสำหรับคันนี้มีจอกลางมาให้นะคะเดิมจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็มีซันรูฟมาให้นะคะ เพื่อเปิดรับบรรยากาศ ด้วยนะคะ ระบบแอร์นะคะมีมาให้แอร์ราวนะคะส่งความเย็นให้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดตรงกลางนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ เราก็จะมี ของโหมดเล่นต่างๆให้นะคะ ไว้เก็บของสัมภาระนะคะ ในโซนของตรงกลาง อันนี้เป็นสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แต่สะอาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถบ้านนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานไม่น้อยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยแล้วห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของท้ายกันบ้างค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ กล้องถอยหลังให้ค่ะ ไฟค่ะเป็นเลนแบบ LED นะคะ ไฟเบรกแยกกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายกันบ้างนะคะว่า คันนี้จะเป็นฝาท้ายอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วทำให้การใช้งานเปิดปิดได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ข้างหลังนะคะเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บตามรูปตามสัญลักษณ์ที่เขามีไว้ให้เลยนะคะ เผื่อว่าลูกค้าจะไว้วางของวางสัมภาระเพิ่มเติมในการเดินทางนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะสำหรับ 3,100,000 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะคันนี้น็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ สีบางเดิมด้วย แล้วก็แถมมา ด้วยเรือนไมล์น้อยๆด้วยนะคะ หายากสภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าอยากชมรถทดลองขับนะคะ ติดต่อน้องเมย์ได้เลยที่สายด่วน 0803232539 หรือช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดอยากชมรถทดลองขับกับเมย์นะคะ และได้ตัดสินใจและลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดชมคลิปวิดีโอนะคะ สามารถโอนจองผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ เพราะเมย์บอกเลยว่ารถสวยๆจอดไม่นานนะคะคันนี้สวยจริงๆค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ สภาพสะอาดแบบนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ นานๆจะเข้ามานะคะรถสวยๆฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปหรือรถบ้านที่เข้ามาใหม่ๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเมย์แนะนำเลยนะคะ สายด่วนมาได้เลยนะคะ สนใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ